ครับผมตามนั้นแหละฮะ <laughs> เอาละฮะนี่คือ เอ่อไม่เกี่ยวฮะ <laughs> ตอนนี้ผมมีทองอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยทองฮะอ่าใช่ฮะกดอันนี้สองรอบไป ตอนนี้เรามีทองอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยฮะอ่าใช่ฮะใช่ฮะ เอาล่ะนะวันนี้คอนเทนต์ล้วนๆฮะ นี่คือตู้สินค้าชุดสะสมชั้นยอดฮะก็มีอยู่สิบเจ็ดใบเนาะ ราคาประมาณหมื่นสองพันห้าร้อยทองฮะอ่าคือถ้าเปิดแล้วไม่คุ้มเลยแหละ ถ้าถามว่าเปิดดีไหมก็คือถ้าได้นำมาไม่คุ้มแต่ผมจะเปิดฮะทำไมเหรอ <laughs> เอาล่ะฮะถ้าเห็นกล่องตรงนี้แล้วคุณน่าจะรู้ฮะว่าเขาจ้องจะเล่นคุณ <laughs> เอาละฮะเดี๋ยวเราไปเปิดจากกล่องแรกกันเลยกล่องที่แบบว่าเอ่อไม่ เดี๋ยวผมต้องการหากล่องที่มันแบบ เออที่เมล่ามาเปิดก็ให้ ว่ามันที่ผมได้ไหม เออนั่นแหละว่าแล้วโอ้ ต่อมาก็ขอเป็น Action X ไม่ต้องไม่ต้องเอาที่มีก่อนอ่ะนี่แต่ก็ให้ โอ้ห้าร้อยทองดีเปิดให้โบลัด โอ้โหพันห้าร้อยทอง ที่ไฮเจ็ดอ่ะเปิดไฮเจ็ดแล้วไข่ โอเคนี่ไม่ได้ทองยังไม่หมดดิบีวิวอยู่แล้วก็ให้ ห้าร้อยทองเย่เย่เย่ที่ต้องการอยู่ห้าร้อยทองโอเคต่อมาฮะคือรถที่ผมไม่อยากได้กันบ้างก็คือ ดับเบิลยู แซด ฮะโอเคไปลุยสมุยก่อนแล้วกันไป E ยี่สิบหก E ห้าโอเคลุย โอ้ยหนึ่งพันทองเอ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่นะเผื่อได้อยู่หนึ่งพันทอง T ห้าสี่ E สองฮะไปลุย อันนี้ไม่ได้ทองไม่ได้ โอเคว่าแล้วเอ๊ะครับลุยต่อ ไป แต่ก็ได้แต่ก็ได้เออลืม ขอทองสักหมื่นหนึ่งได้ไหม เซน อ่ะแต่แบชเชอร์คาท้ายละ โอเค ฮะเหลือมาสี่คันสุดท้ายเออวีเคเข้าสู่ก่อน โอเคห้าร้อยทอง คุ้มไหมเนี่ย ซูเปอร์คอนแล้วก็เอ่อเบเจอร์ เฮ้ยโอ้โหตกใจ เบเจอร์ก่อน โอเคแล้วก็อันท้าย โอเค โอเคฮะหกพันทอง